รังที่ยี่สิบครับ มิ้มเดือนห้าโหรังใหญ่มากครับ ตอนแรกนึกว่าผึ้ง โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปทำการตั้งบันได ขึ้นไปเก็บนะครับสูงประมาณ หกเมตรครับ โอเค เดี๋ยวดูกันครับ เราได้ทำการตั้งบันไดเทียบแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนอีกทีว่า รังใหญ่ขนาดไหนรังใหญ่มาก พอดีมันย้อนแสงครับมันมองไม่เห็น โอเคครับ นำลงมาแล้ว โอ้โห น้ำโคตรใหญ่อะ น้ำเต็มมากครับ ว้าว โอเคสุดยอดสวยจริงๆครับ รังที่ยี่สิบ รังใหญ่มาก โคตรใหญ่เลยครับรังตั้งแต่เคยตีมา รังใหญ่มากครับ มิ้มเดือนห้า โอเคเดี๋ยวจะเอามิ้มออกกันนะครับ สุดยอดครับ สุดลับหัวน้ำที่ได้โอ้โห ใหญ่มากครับ เบลอเลย ยอดจริงๆเต็มมากเลยครับ ส่วนรังก็ฉีกขาดไปแล้วครับ รังแก่ไปหน่อยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ที่ยี่สิบเอ็ด อยู่บนต้น ต้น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 อะไรวะ ต้นประดู่ สูงจากพื้น หกเมตรรอบันไดเทียบแล้วครับเดี๋ยวเรามาทำการตัด ดูนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายข้างบนครับเพราะพื้นที่มันจำกัดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรังกันอีกทีนะครับ ว่ารังสวยขนาดไหน รังยี่สิบเอ็ดครับ โอ้โหสวยใหญ่ เดี๋ยวค่อยมาดูครับว่าหัวน้ำจะสวยหรือเปล่า เพราะมันอยู่สูงหกเมตร สุดเอื้อมมือครับ โอเคเดี๋ยวเรามาตัดกันนะครับแล้วค่อยมาดูข้างล่างอีกที โอเคครับเดี๋ยวมาดูกัน เอาละครับ เอาลงมาแล้วนะครับรังที่ยี่สิบเอ็ด โอเค หัวน้ำก็ถือว่าสวย แต่ก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ โอเคครับเดี๋ยวมาเอามิ้มออกกันนะครับ ออกนะครับ รังก็ถือว่าแก่ครับ ก็พอใช้ได้ เอาดอกอีด้านนึง ด้านนะครับ หัวน้ำ ขอเต็มครับโอเค สวยอยู่ ครับ หัวน้ำ ขอใช้ได้ รังยี่สิบเอ็ด มิมเดือนเมษา โอเคครับ ขอบคุณมากครับ